มาช้านะมึงอ่ะ กูรอเวลานี้มานานแล้ว เวลาที่จะตบมึง กูตบมึงมาเท่าไหร่แล้ว ทำไมไม่จำ แล้วกูจะบอกอะไรให้ ไวร้ายแฟนใหม่กู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khawhung ที่เรียกว่าข้าวหุงค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในแบบของไวร้าย นานๆทีเข้ามาโปรโมทแมปไวร้ายให้หน่อย โอเค เพื่อนน้องรักก่อนหน้าเนี่ยพี่เข้ามารอบนึง เพราะว่าพี่ว่าจะสร้างเกมแมปหนึ่งอ่ะให้น้องๆเล่น ก็เลยคิดว่าจะเข้ามาถามไวร้ายซะหน่อย เห็นน้องมิวอยู่ก็เลยไม่ได้อ่านอ่ะ ก็เลยออกไปครั้งหนึ่ง เอ้า เห็นอะไร ที่นี่ห้องกูคืออะไรวะ อ๋อ น้องมิวอยู่ก็ ก็เป็นซะอย่างนี้นี่ เออ ยิงให้ตายซะ พูดมาก นี่นี่ยิงให้ตายเลยอะอะโอ้โห สงครามงูเหรอ โอเค ตายซะ นางมิว ไหนเขาพูดอะไรถึงเราเหรอ เออ ไหนนะ เอ่อ นี่เหรอ เข้ามาทำไมอีกบ้า อ๋อ ออกเบส คืออะไรออกเบส ที่นี่ห้องกู ออกไปเลย อ๋อ ออกไปเลย ไปไหนก็ไปเลย อ่า เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ เอ้า อะไรของเขาวะ สู้เขามิว โอ้โห มีคนเชียร์น้องมิวด้วย อยากให้สองคนนั้นคืนดีกันจัง คืออะไรวะ ไอ้พวกแบบสู้เขา สู้เขาน้องมิวนี่หมายความว่ายังไงวะ แบบน้องมิวมาอยู่ห้องนี้ไปคุยอะไร ให้คนแถวนี้เขาชอบ ให้คนแถวนี้เขาพอใจเหรอ คอยดูวันไหนที่เราสร้างห้องเองสร้างแมปเองได้นะ แก ไม่มีสิทธิ์มาเข้าห้องฉัน ระวังโดนพี่ข้าวหุงฆ่าตาย อ๋อ พี่ไม่ฆ่าหรอกน้อง เพราะว่าพี่มัวคุยอยู่ฆ่าไม่ได้หรอกเล่นกากๆ น่าเบื่อว่ะ หอนไร ใช่ หอนไร มาถึงก็เห่าใหญ่เลยนะ เออ เป็นหมาเหรอ มึงนั่นแหละหมา คนเขาจะเข้ามาช่วยไวร้ายโปรโมทคลิปซะหน่อย แต่ไอ้ไวร้ายไม่อยู่ว่ะ สงสัยน้องมันนอนแล้วมั้ง กูเป็นนางฟ้า แหม โอ้ยตาย มาเถียงกันในห้องนี้ ถ้าจะมาด่านะ ไปห้องวีไหม อายเด็กเขา ใช่ อายเด็กเขา มาพิมพ์ห้องแบบของไวร้ายแบบเนี้ย มันเสียนะเว้ย อย่ามาทำเป็นในโลกอะไรวะ อ๋อ อย่ามาทำเป็นเก่งในโลกของกู อะไรวะทุกคน เก่งอะไรวะ ที่นี่กูเป็นพระเจ้า เอ่อ ไวร้ายไม่อยู่ เพราะฉะนั้นอยู่แต่หมาหนึ่งตัว อุ้ย ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอยู่กับเด็กหนึ่งตัว มึงบินได้เหมือนกูไหม ถึงกูบินได้ กูก็ไม่บินหรอก ทำตัวปัญญาอ่อน โอเค เอาไง เอาไงอะไรของมึง ถ้าจะมาเห่านะ ไปเห่าห้องวี เจอกันในห้องวี โอ้ ได้ รอดูคลิปละกันว่าเป็นนิสัยยังไง มาดิสงสารออกมาเลย เขาออกยังวะ อ๋อ ยังไม่ออก กูไม่สนใจหรอกช่องกากาก เหรอ เดี๋ยวไปกดติดตามให้นะพี่ข้าวหุง จ้า เอ้า พิมพ์ผิดเหมือนกัน ไปติดตามมันทำไม พูดดีอ่ะ มิวเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย อ๋อ อยู่ต่อหน้าคนอื่นนะ ทำนิสัยแสนดี โอเค ออกไปแล้วสงสัยไปรอห้องวีแล้ว อ๋อ มารอห้องวีจริงๆด้วย เขาอยู่ฝ่ายโจรสลัด โอเค มาช้านะมึงอ่ะ ไอ้น้องมิวมาท้าเช่นนี้ ต้องมีลูกไม้อะไรกับเราแน่นอน กูรอเวลานี้มานานแล้ว พูดอย่างกับในละครน่ะ เออ เวลาที่จะตบมึง <laughs> เหรอ กูตบมึงมาเท่าไหร่แล้ว ทำไมไม่จำ ใช่ มึงไม่เคยชนะกูสักครั้งเลย ปกติเห็นอยู่แต่กับพี่อั๋นเลยไม่มีโอกาส อ๋อ วันนี้พี่อั๋นไม่อยู่สินะ มิน่าเขาเฝ้า อ่า แมปไอ้ไวไลท์ก็เพราะว่ารอพี่อั๋นมาทำคลิปนี่เอง อ๋อ มึงเจอกูแน่ โอเค ได้เลย แล้วกูจะบอกอะไรให้ อีกแล้ว กูจะบอกอีกแล้ว มันอยู่ไหนวะ ไวไลฟ์แฟนใหม่กู ฮะ เมื่อกี้อ่านผ่านๆนะ ไม่ได้ตั้งใจคิด ไวร้ายแฟนใหม่กู ไอ้ไวร้ายเองทำไมคิดสั้นแบบนี้วะ แบบไวร้ายเป็นของกูห้ามเข้า โอเค โอเค ไม่เข้าก็ไม่เข้า เขาคงแบบทิ้งพี่อั๋นแล้วสินะ ทิ้งพี่อั๋นแล้วเหรอ กูได้เป็นแอดมินด้วย เออ ตามใจ จะเป็นอะไรก็เป็น ไม่สนน่ะ มันอยู่ไหนวะ อ๋อ พิมพ์อะไรวะ ยายยายพิมพ์อะไรวะ <laughs> เขาวิ่งไปหาเรา แต่เราวิ่งมานี่ หรือว่ามันจะรอเล่นเราทีเผลอวะ ใช้ผลอะไรผลเลิฟ เอาเอา เอาเอาลืมเปลี่ยนภาษา ผลราคาหลัก เอ้า ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> อยู่นู่น ตีอะไรวะเนี่ย เออ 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 ตาย เขามาเปิดก่อน เตรียมตัว เตรียมใจตายไว้แล้วใช่ไหมฮะ ฮะ นิสัยอะฮะ ทำไมไม่หลับไม่จำว่าสู้เราไม่ได้แล้วยังจะมาแบบทำเป็นแบบ เออโดนฝ่าเท้าไป ไป เขาแปลงร่างเหรอ เราก็แปลงได้เหมือนกัน นี่ บอกไว้เลย skill ดาบแรง skill ดาบแรง นี่ อือหืออือหืออยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ อ้าว ตาย ก็ไม่เท่าไหร่อะครับทุกคน ก็ไม่เท่าไหร่อะมาอีกปะมาอีกปะไก่จะร้องแล้ว กูเล่นในตึกตึกตึกเฉยๆหรอกเหรอ ถ้าเล่นในคอมมึงตายแล้ว อ๋อ เขาจะบอกว่าเขาเล่นในมือถือ ว่าและต้องมีข้ออ้างอะมีข้ออ้างตลอดในการตายอะจะมาอีกปะฮะ จะเอาค่าหัวมาลดอีกปะ พอแพ้ใน map ของเรานะ ก็จะไปแบบทำตัวน่าสงสารใน map ไวร้ายแล้วให้ทุกคนมารุมด่าเราเช่นเคย โอเค ก็ได้ ต่อไปนะ ฉันจะเป็นแบบตัวร้ายให้ดู เธอเป็นนางเอกไปใน map ไอ้ไวร้ายอ่ะ เดี๋ยวกูจะบอกพี่กู <laughs> เอ้า จะเอาอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอ เอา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 ยังไม่ทันตั้งตัวเลย เออลืมเปลี่ยนภาษา จะตายแล้ว อือฮึ อือฮึฮะ เออไม่จบไม่สิ้นสักทีใช่ไหม อุตส่าห์คิดว่าจะไม่ประจานจะไม่ทำคลิปอะไรด้วยแล้วนะ เออตายสองทับสามอุตส่าห์จะไม่ให้ออกคลิปหรือไม่ทำคลิปให้ด้วยแล้วนะ มันอดไม่ได้อะทุกคน มันต้องแบบต้องด่าหรือต้องอะไรสักวันน่ะ กูไม่ไหวแล้วนะ แล้วไง แล้วไง ไม่ไหวเหรอ ร้องไห้ฟ้องแม่ไป ทำไมมึงต้องมาวุ่นวายในชีวิตกูด้วย ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ คำนี้ ขอใช้คำไม่สุภาพหน่อยนะ คำนี้ กูต้องเป็นคนถามมึง ไม่ใช่มึงมาถามกู ทำไมมึงต้องมาวุ่นวายในชีวิตกูด้วยอะเออ แค่กูก้าวเท้าเข้าไปจะทำคลิปรีวิวแมปน้องกู มึงก็เห่าซะแล้ว กูจะกลับแล้ว อยากแจกค่าหัว ก็ตามมา ถ้าอยากเสียค่าหัวอีกนะ มึงห้ามเข้าแมปแฟนกูอีก กูไม่เข้า เดี๋ยวพี่กูก็มาใหม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวพี่กูก็ปั๊มค่าหัวใหม่ได้ ต่อไปนะสงสัยเราต้องมาฆ่าน้องมิวทุกวันอะเพื่อให้ขึ้นค่าหัว สามสิบ ล้าน อนาคตนะ เธออาจจะเป็นบุญคุณของฉันก็ได้ ที่เธอช่วยให้ฉันขึ้นค่าหัว สามสิบ ล้านได้ เดี๋ยวพี่อั๋นก็กลับมาหากูจำไว้ เอ้า ไหนเมื่อกี้บอกว่าไวร้ายแฟนใหม่ เดี๋ยวก็มาบอกว่าเดี๋ยวพี่อั๋นก็กลับมาหากู ประสาทประสาทจริงๆคนแบบนี้ ไม่คิดไม่ฝันนะว่าในโลกนี้จะมีคนแบบนี้ด้วยโรคจิตหรือเปล่าวะ พี่อั๋นยังชอบกูอยู่ มึงไม่รู้หรอกเหรอ ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆอ่ะ เออ ไม่รู้จริงๆ <laughs> ฮ่าฮ่าทุกคนรู้ใช่ไหมว่าพี่อั๋นยังชอบน้องมิว หรือทุกคนไม่รู้ กูไปละ อยู่กับมึงแล้วปวดหัว เออ เออ อะไรวะ ทุกคน อะไรของมันวะ สงสัยจะกลับเข้าไป map ไวร้ายอ่ะ จะเข้าไปทำคลิป map ไวร้ายดีหรือเปล่าวะ ก็แฟนไอ้ไวร้ายบอกว่าไม่อยากให้เข้าไปอีกอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูผลงานละกัน อ๋อจริงด้วยทุกคน นี่ไง ทุกคนคิดว่าทำไมไม่ลบเพื่อนน้องมิวก็เพราะว่าพี่คิวก็ add มาเหมือนเดิม ทุกคนก็ต้องรับเวลาแบบชวนพี่คิวเล่น doors หรือว่าชวนทำกิจกรรมอะไรกับอันก็ต้อง add เพื่อนอะไหนดูหน่อยสิเข้ามาไหมอ๋อจริงด้วย ไหนเห็นสิบหกข้อความคงจะไม่ด่าเราใช่ไหมปึ๊บอย่าให้กูต้องฆ่าเอาบอกแล้วไงว่าอย่าเข้ามาอีกออกไปอ๋อยืนยิงอยู่นู่นโอเคค่ะทุกคนฝาก map ไวร้ายด้วยนะคงจะไม่ได้รีวิว map ของไวร้ายหรอกนะทุกคนเดี๋ยวพี่อ่านเขารีวิวเดี๋ยวน้องๆก็ไปดูแล้วกันฝาก map map อะไรวะ safe zone โอเค safe zone โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ